สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็จะแนะนำการใช้งานโปรแกรม Layout นะคะ ของกล้อง TOTAL STION Topcon GTS 102N ตัวนี้ค่ะ ค่ะสำหรับโปรแกรม Layout นะคะ จะเป็นโปรแกรมไว้สำหรับคำนวณหาค่าพิกัดนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการใช้งานกันค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการเข้าใช้งานโปรแกรม Layout กันค่ะ อันดับแรกกดเข้าเมนูนะคะ แล้วก็เลือกที่ F2 ค่ะ Layout ค่ะ อันนี้นะคะก็สามารถเลือกไฟล์งานขึ้นมาใช้งานได้นะคะ หรือว่าจะสร้างไฟล์งานใหม่ก็ได้เหมือนกันค่ะ หรือว่าเราจะแค่ทำการเช็คค่าพิกัดเฉยๆก็ได้นะคะ ก็คือกดที่ F3 ค่ะ Skip SKP นะคะ ค่ะ จากนั้นให้ใส่ค่าพิกัดจุดตั้งกล้องนะคะ โดยกดเข้าที่ F1 ค่ะ OCC PT Input ตัวนี้นะคะ จากนั้นกด F3 ค่ะ NEZ ใส่ค่าพิกัดจุดตั้งกล้องนะคะ ตัวนี้เราจะกำหนดไว้แล้วนะคะ จะเป็นค่า n 100 ค่ะ แล้วก็ค่า e เป็น 100.610 ก็ enter ค่ะ ใส่ความสูงของตัวกล้องนะคะ โดยความสูงเราจะวัดจากหัวหมุดจนถึงแกนกล้องค่ะ แล้วก็ enter ค่ะ ต่อไปเราจะใส่ค่าพิกัด backsight นะคะ กดที่ F2 ค่ะ กด F3 ค่ะ NE/AZ ใส่ค่าพิกัด backsight นะคะ ค่า n จะอยู่ที่ 105.491 ค่า e 100.610 enter ค่ะ จากนั้นก็ให้เราทำการ take backsight นะคะ ด้วยการหมุนกล้องไปยังเป้าปริซึม backsight ของเราค่ะ เมื่อตรงกับเป้าปริซึมแล้วกด F3 ค่ะ yes ค่ะ ต่อไปเราก็จะเริ่มใช้งาน layout ค่ะ กดที่ F3 เลือก F3 อีกทีหนึ่งนะคะ NEZ ค่า N นะคะจะอยู่ที่ 104.881 ค่า E เป็น 100 ค่ะ Enter แล้วก็ Enter ค่ะ ความสูงของเป้านะคะ ค่ะ จากนั้นเมื่อขึ้นหน้านี้ขึ้นมานะคะ ตัวกล้องจะคำนวณเป็นค่ามุมองศา แล้วก็ค่าระยะของจุดที่เราได้ป้อนค่าพิกัดไปเมื่อสักครู่นะคะ ทีนี้เราจะมาทำมุมองศาก่อนนะคะ โดยกดเข้าที่ F1 Angle ค่ะ ค่ะ เราจะดูที่ค่า DHR นะคะ เราต้องทำให้ค่านี้เป็น0ก่อนนะคะ ค่ะ เมื่อได้0องศาเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะให้คนถือเป้าโพนะคะ ไปยังตำแหน่งหน้ากล้องนะคะ โดยที่เราจะเล็งไปที่จุดนั้นค่ะ ค่ะ เมื่อเล็งกล้องตรงกับตัวเป้าแล้วนะคะ ก็กด F1 ค่ะ Disc ค่ะ ทีนี้นะคะ ให้เราดูที่ค่า DHD นะคะ ตัวนี้ถ้าเราต้องการจะเปลี่ยนให้เป็นจุดทศนิยม 3 ตำแหน่งให้กดที่ F1 ขมวด ให้เปลี่ยนเป็น R แบบนี้นะคะ ค่ะ ระยะที่เกินมานะคะ จะอยู่ที่ 3 เซน1มิลนะคะค่ะ เราก็จะให้คนถือเป้านะคะ เดินหน้าเข้าหาตัวกล้องมาอีกประมาณ 3 เซนนะคะ เราจะทำให้ค่า DHD ตัวนี้เป็น 0 ปักหมุดตรงตำแหน่งนั้นได้เลยนะคะ ค่ะ ต่อไปเราก็ถ้าต้องการจะหาค่าพิกัดจุดต่อไปก็กด F4 ค่ะ Next ใส่ค่าพิกัดค่ะ ค่า N เป็น 104.271 ค่ะ ส่วนค่า E เป็น 100.310 แล้วก็ Enter ค่ะ Enter ความสูงตัวเป้านะคะ Enter ค่ะ เหมือนเดิมค่ะ ก็หน้านี้ก็จะเป็นหน้า cal นะคะ ก็คือตัวกล้องจะคำนวณค่าระยะกับค่ามุมองศาออกมาให้ ทีนี้เราก็จะมาทำให้ค่ามุมเป็น0ก่อน โดยกดที่ F1 Angle ค่ะ ดูที่ค่า DHR นะคะทำให้ค่า DHR เป็น 0 องศาค่ะ ค่าองศาเป็น 0 องศาเรียบร้อยนะคะ เราก็จะให้คนถือเป้านะคะ มายังตำแหน่งหน้ากล้องนะคะ แล้วก็เล็งกล้องไปที่ตัวเป้าปริซึมค่ะ เมื่อตรงแล้วก็กด F1 ค่ะ Dis ค่ะนี้ก็กด F1 นะคะ โหมดเพื่อเปลี่ยนให้เป็นจุดทศนิยม 3 ตำแหน่งแบบนี้นะคะ ค่ะ ค่า DHD นะคะก็จะยัง error อยู่ที่2เซน5มิลนะคะ แล้วก็ให้คนถือเป้าค่ะ ขยับเข้ามาหาตัวกล้องนะคะ แล้วก็ทำให้ค่า DHD เป็น 0 พอได้ 0 แล้วก็ปักตำแหน่งตรงนั้นได้เลยค่ะ ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นวิธีการใช้งานโปรแกรม Layout ในเบื้องต้นค่ะ ค่ะสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจในตัวกล้องนะคะ สามารถ walk in เข้ามาชมสินค้าที่ร้านกล้องสำรวจระยองได้ค่ะ หรือจะโทรเข้ามาสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมก่อนได้นะคะ ที่เบอร์ 033-013-494 ค่ะ หรือจะ add ไลน์เข้ามาขอข้อมูลเพิ่มเติมได้นะคะที่ @ryi99 ค่ะ ค่ะ และสำหรับลูกค้าที่เข้ามาที่หน้าร้านนะคะ สามารถนำรถเข้าไปจอดที่โรงแรมคามิโอแกนได้นะคะ ค่ะสำหรับวันนี้ขอบคุณที่ติดตามรับชมค่ะ